สวัสดีจ้าพี่น้อง อีป่ายซื่ออีกเช่นเคยจ้า มาทานข้าวก่อนลงงานครับพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้อง น้ำพริกหมู ผัดน้ำพริกหมู แต่เมื่อคืน กับผัก ขาดบ่ได้เลยกระเทียมพี่น้องเอ้ย บอกไปก่อน ผมเคยบอกพี่น้องหลายคลิปแล้วเนาะ กินกระเทียมซุมื้อเด้อพี่น้องเด้อ แล้วคุณจะรู้ว่า สุขภาพคุณจะดีมากแค่ไหนครับผม ทานซุมื้อพี่น้อง มื้อละกีบสองกีบทานไปโลด ใบลิ้นฟ้า ยังบ่มีหน่วย กินใบไปก่อนพี่น้อง สรรพคุณหลาย เป็นยา นี่หมากแข้ง กินข้าวก่อนลงงานพี่น้อง นี่แหละครับ ชีวิตต่างแดน นี่ต้มปลานิลนะพี่น้อง ลองคอเลย มาให้กำลังใจคนที่ว่าอยู่ต่างแดนหรืออยู่บ้านเฮาล่ะครับ อยู่ไสก็ซ่าง ให้กำลังใจหมดซุคนล่ะครับพี่น้อง คนเฮาเกิดมาก็เฮ็ดงานสู้ กว่าสิได้เงินได้ทองเขา พี่น้องเอ้ย ซุมื้อนี้เงินทองหายาก ใช้หยังก็ประหยัดเอาพี่น้อง อยู่เมืองนอกก็บ่มีคนเฮ็ดให้กินเด้พี่น้อง เฮ็ดเองกินเองครับผม แซ่บใส่คือเก่าหั่นล่ะครับ อันนี้ก็ฟ้าวกินแล้ว ฟ้าวทำเวลาเด้พี่น้อง ข้าวเช้าสำคัญที่สุด ขอโทษครับ ข้าวเช้าสำคัญที่สุดเด้อพี่น้องเด้อ อย่าไปถิ่ม แต่ว่าพยายามกินผักหลายๆ แล้วก็ออกกำลังกายทุกเช้าเด้อพี่น้องเด้อ โรคภัยจะได้บ่เข้ามาหา เอาละ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม คลิปนี้ฝากไว้ด้วยครับ อีป่ายซื่อจ้า สวัสดีจ้า